เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้ผม ในรายการ MyShin Channel นั่นเองครับผม วันนี้ครับอยู่ในเกม Roblox นะครับผม <coughs> อ่าเดี๋ยว อ่า แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำการสอน เล่นโหมด Infinity อะไรวะ เล่น Infinity ในโหมด Extreme นะครับ ในแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับผม รับรองว่าถึง สี่สิบ wave แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาแล้ว ก่อนอื่นนะครับ เลือกโหมด Extreme คนอื่นเนี่ย ที่ผมดูดูมาเขาจะวางคิวกาเมสไว้ ตรงนี้ กับตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้เราจะเล่นในแปลกแนว เพราะเราเอา ป่าเอสคานอมานั่นเองนะครับ ดูหน้าป่าเอสคานอไว้ ไออ่า เป็นไง สุดเท่ครับผม อือหือ หนวดจิ๋ม อ่า เราดู ตัวนี้มันออกมาเลยดีกว่า เว็บที่หนึ่งนะครับ เราไม่ต้องกลัว เอ้ย เฮ้ย เรามีแค่ห้าร้อยนะ อันนี้มันหกร้อยจะหาตังค์ที่ไหน ไม่ต้องห่วงครับ เราแค่รอเงิน แค่รอเงินอย่างเดียว เราแค่ใจเย็น ใจเย็น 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 โอเค นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้จุดสำคัญเลย เราอาจจะโลกนะครับว่า เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันจะมาพังบ้านเราไหมอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่าง อยู่ในแผน ครับผม ไม่มีอะไร อ่า มาแล้วฮะ จุดนี้เห็นไหม เงินมาแล้ว หกร้อยห้าสิบ เราจะเริ่มวาง เอสคานอนะครับ ไว้ตรงนี้ อย่าเพิ่งรีบวางนะฮะ ให้มันอยู่ในรัศมีเรา อ่า พอครบสองตัวปุ๊บ กดปรับมันจะโดนทีเดียวสองตัวเห็นไหม อ่า จริงก็กดกดไปเลยก็ได้ มันก็ไม่ได้อะไร เนี่ย วิธีที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ต้อง เลเวลแปดสิบ ก่อน เพราะว่าตอนผมเลเวลหนึ่งอ่ะ เฮ้ย ผมเลเวลยี่สิบดิ ผมลองทำเลยนะ มันไม่รอด ก็เลยต้องเลเวลสอง เอ้ย เลเวลแปดสิบก่อนถึงจะทำได้ อ่า ก็ที่เหลือก็ชิลแล้วครับ เราไปนั่งเกาหำเกาอะไรเราก็สบายใจละ นะฮะ นี่ตัวนี้มา ไม่ได้ ไม่ได้แดกครับ เอสคานอเราแบบ ของจริง ของจริง อืม ดูปุ๊บ สวย จริงๆถ้าเราเล่น เออแบบเขาเรียกอะไรนะ วางกิลกาเมสตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันแบบว่า มันเชยอ่ะผมว่า จริงเดธโน้ตผมก็ไม่เห็นใครเอามากันนะเขาจะเอาลอยกันมา จริงโบลี่ก็ไม่เอามาเหมือนกันนะครับ เอาลอยมา แต่ผมจะเล่นแบบว่า แบบใหม่ครับผม เดี๋ยวผมจะวาง ตรงนี้ต่อนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ อัพอัพอะไรให้กลางๆก่อน เอ้ย ก็คิดใช่ไหมครับว่าว่าทำไมผมถึงไม่วางไม่วางตรงนี้ตั้งแต่แรก เพื่อที่จะ ไม่เสี่ยงครับ ไม่เสี่ยงในที่นี้ก็คือ สมมุติว่ามันวิ่งมาปั๊บ ตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหมครับรอบมันจะสั้นกว่าถ้าทางนี้มันรอบเป็นยาวเห็นไหมปึ๊บปึ๊บอ่าได้สองทางด้วย แต่ทีเนี้ยคือเหมือนมาวางเพื่อเอาไว้กั้นพวกโง่ๆเดินเข้ามา อืมเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวประมาณเว็บเจ็ดหรือแปดนี่แหละตัวโคนจะมาตัวโคนนี่เลือดหมื่นหนึ่ง อ่า <coughs> ก็คิดว่าทำไงเนี่ยแล้วมีป่าเอสคานอ ถ้าจะกลัวอะไรจริงๆนี่เล่นแค่ตัวเดียวก็เว็บห้าแสนนะครับ เก่งจริงๆกู ปั๊บ อ่าแนะนำนะครับว่าทุกตัวที่มาเล่นนี้คือต้องเวลแปดสิบ นะครับจริงไม่ต้องแปดสิบก็ได้หกสิบน่าจะกำลังดีนะผมว่า เนี่ยแปดร้อยสามสิบนี่คือขั้นสุดท้ายนะถ้าผมจำไม่ผิด ตีสามจุดห้าก็พอแล้วนะ เนี่ยสามจุดห้าก็เกินพอแล้วก็ไม่มีตัวหลุดละ เดี๋ยวมันจะหลุดอีกทีก็ ก็ต่อเมื่อเวลมันเยอะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัพป่าเอ็กซ์คานอตรงเนี้ยให้เต็มเลยครับ เราอย่าเพิ่งไปวาง ตัวเพิ่มเงินนะครับเพราะว่า ยังไม่ไหว เรายังไม่สามารถ อ่าปึ๊บ ตรงนี้แล้วกัน วางอย่างนี้ดีไหมวะเอออย่างนี้แล้วกัน เอ๊บอ่านี่ ที่วางอย่างนี้เพราะว่าให้อีกตัววางได้ด้วยมันจะเป็นอะไรวะสองคนนี่ตัวคนมาแล้วครับเว็บเจ็ด ก่อนตัวคนจะมาก็ เราก็อัพตรงนี้เต็มแล้ว แหละมั้งนะ เฮ้ยจริงจริงผมรู้ ผมรู้ผมรู้ผมเล่นมาแล้วโธ่ ไม่ได้มุกอะไรเอ้ยเอ้ย อย่าบอกนะอ๋อไม่ตกใจตกใจ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันมีการผิดพลาดเน็ตเน็ตไม่ดี ผมรู้ผมรู้มันมันมุกของผม อืม อืม อ่ะ ตัวโคนยังมาไม่ถึงซอยนี้เลยเห็นไหม นี่ตัวโคนมาละ หกร้อยเก้าสิบเราเห็นแล้วว่า ไอ้เหี้ยเลือดอย่างน้อยกระจอกอะไรเงี้ยเอา เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องตอนมันแปลงร่างครับผมเดี๋ยวรู้เรื่องเลย นี่เราอัพถึงแค่พันห้าเนี่ยกำลังเอ้ยถึงตรงเนี้ยถือว่ากำลังดีจริงๆก็ผมว่า เราวางเอสคานอตรงนี้เลยก็ได้นะ แล้วก็วางอีกตัวตรงเนี้ยข้างๆผมว่าได้นะครับ แค่นี้ก็รอดแล้วไม่มีอะไรแล้ว คือผมผมไม่อยากมอง ผมไม่อยากมองตัวที่วิ่งผ่านตอนเนี้ยผมเสียวเฉยจริงๆผมแนะนำให้วางตรงนี้นะครับสองตัวเลยตรงตรงนี้ตอนแรกแล้วก็วางอีกตัวตรงนี้อ่าเข้าใจไหมเข้าใจเลยเก่งๆทุกคนสุดยอด อ่ะ เนี่ยเห็นไหมตัวโคนมาแล้ว หกร้อยเก้าสี่ ปึ๊บ ตีตรงนี้นี่ไหมพันแปดคือค่าค่าได้ทุกตัวนะครับพันแปด เห็นไหม อ่าอันนี้พันสามก็ตายครับเจอเอ็ดคาซานอเราไป นี่ตรงนี้หกร้อยเก้าสี่ปรับ ดูดูครับคุณผู้ชม โอ้ยเลือดสี่พันแปดอ๋อสบายแล้ว ผมตีตัวนี้เสร็จตัวนี้ก็จะตีครับ ปรับตรงนี้ตีปรับเห็นไหม ปรับ โอเคพอละอ่าทีนี้ เราปรับร้านเลยฮะอ่าแล้วก็ให้ตัวนี้เก็บงานอ่าจังหวะนี้ เราไปสร้างบ้านก่อนหาตังค์ก่อน ตอนนี้เราต้องรีบแล้วฮะเพราะว่าตัวบินจะมาตอนเวฟสิบสามนะ เราจะไม่ผิดนะ เราต้องรีบเล่นแล้วฮะ เพื่อเอาตังค์มาซื้อโบลี่ก่อนนั่นเอง แนะนำให้วาง buff แถวนี้นะครับ อ่าเป็น buff บน อ่าเดี๋ยวผมสอนให้ฟังไม่ต้องห่วง จริง <coughs> เล่นโหมดธรรมดาใช่ไหมครับคือเหมือนว่าเราเล่นเพื่อ เก็บอ่ะเดี๋ยวนั้นแยกไปคลิปดีกว่าเดี๋ยวผมสอน อ่าโอเคโอเค รอรอ เวฟสิบเอ็ดละอย่าอย่าเพิ่งกลัวครับนี่เราเห็นตัวมาเป็นล้านนี้เราไม่สนใจ พวกบอทครับบอทอยู่แล้วแหละ นี่แปดร้อยยี่สิบสาม ไม่เท่าไรครับพวกนี้คีย์คีย์บอร์ดทั้งนั้น เตะปากก็แตกแล้วฮะพวกนี้ <coughs> แค่นี้เราก็รอ จริงๆเนี่ยเราเราอัพเอสคานอ เนี่ย วินวินดีเซลเนี่ยแค่นี้พอแล้วนะแล้วก็มาอัพขั้นขั้นต่อไปต่อ ปั๊บอ่าเดี๋ยว wave สี่สามมันจะมาละ ถามว่าทำไมมันทำแบบนี้ตอนท่านที่ทำแบบนี้มันจะได้เยอะกว่าจริงไหม เพราะว่า wave อะมันช้า เข้าใจไหมครับ กว่ากว่ามันจะ อัพเต็มปุ๊บก็คือผ่านไปสอง wave แล้วแต่ถ้าตัวเนี้ยเราอัพภายใน wave เดียวได้เลย ก็เหมือนได้ดีกว่า โอเคสองตัวพอแล้วนะ แล้วก็ที่เหลือเราใส่โบลี่เลยเราเราอัพเราใส่โบลี่ก่อน ไม่นั้นตัวบินมาแล้วฮะ โบลี่เนี่ยต้องอัพถึงขั้นสุดท้ายนะ ถึงถึงจะบวก damage แต่เอ็กคานอเนี่ยวางแค่ขั้นเดียวก็ได้แล้วครับ นี่มาละตัวบินเราอย่างครับผมไอ้ห่าเอ้ยมาทีนี่มาแล้วเอสาม ปึ๊บเราอัพเต็มหมดใส่กันเลย ปรับใส่เข้าไป พันแปด ตัวเดียวพอแล้วฮะแต่เลือดอ่ะดูดูดู เลือดพวกมันเนี่ย ดูครับไม่ขนามือเราเท่าไหร่ พันแปดครับ อืมไม่ขนามือเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วง ก่อนมันจะมาถึงเนี่ยพัน wave จะสิบสี่พอดี ก็วางได้อีกตัวหนึ่ง ผมคำนวณหมดแล้วไม่ต้องห่วง นี่เห็นไหมมาแล้วฮะ สิบสี่ ปุ๊บได้ประมาณสองตัวแค่สองตัวก็ไม่หลุดแล้วฮะ เดี๋ยวเอ็กคานอก็ช่วยตีก็พันแปดตัวโคนมาก็ไม่ต้องห่วงครับเรามี สุดสุดจ้าบอยู่หลายๆคน หลายๆตัวอย่างเงี้ย ปุ๊บเราวาง วางไว้ก่อน เอาใช้ไปเฉยผมวางเฉยครับเดี๋ยวจะวางตรงนี้ สี่ตัวเลย อ่ะ ปึ๊บเห็นไหม ตัวบินมาปึ๊บตายก็ตายนะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงหกอันนี้เหลือหกนี่เดี๋ยวตรงนี้ตายเพราะโดนสองตัวปับปับฮะดูจังหวะนี้ฮะยังไง ปึ๊บบัฟเพื่อความชัวร์ฮะนี่ครับตอนนี้เป็นไง อ่าเห็นความ อ่ะทีนี้ก็สบายแล้วเดี๋ยวเว็บเดี๋ยวมันจะเว็บสิบห้ามาอีกอ่ะมายังวะ อ่ามาแล้วหาเออยังหมูไม่จบเลย อ่ะ จังหวะนี้เราเหลือเอาตังไปอัพนี่ก่อนอ่า ไอ้เหี้ยวางวางผิดด้วยวางไม่สวย วางถูกแล้วแต่วางมันไม่สวยครับไม่ชอบ อ่ะนี่ถูกละ เนี่ยหนวดดำนี่ก็จำเป็นนะครับแต่ผม ไม่ทราบว่าทำยังไงให้เว็บสี่สิบถ้าไม่มีหนวดดำอ่ะดิ อ่าเฮีย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันนะครับผมจะหาวิธีสอนมาให้ทุกท่านเองไม่ต้องห่วง ผมจะพยายามนะ อัพให้ตัวหนึ่งอ่ะ จริงๆไม่ต้องใช้เซลแมนก็ได้ครับมีบูมาก็คล้ายๆกันครับ คือรอบสั้นเนี่ยบูมาจะได้เงินเยอะกว่าแต่ถ้ารอบยาวเนี่ย ต้องให้เอสคานอนจริงฮะไม่มีใครเทียบ พี่แกได้จริง เจ็ดร้อยมาฮะปรับ ปรับปั๊บ ตายหมด just แม่หัวดอ โอ้โหของจริงๆไม่ ไม่เคยทำให้เราผิดตะหวังจริงฮะโอ้โห เดือนสองพันนี้ไม่พอเหรอ โอเคที่เดี๋ยวเราตอนนี้เราสบายใจนะฮะตัวบินนี้คือยังยังไงก็ตาย เราไปอัพตังก่อน ตอนนี้แนะนำให้อัพขั้นสามเลยครับเพราะว่ามันได้ตังค์เยอะแล้วเราเริ่มมีตังค์แล้วไง เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ไม่ต้องอัพนะ สามจุดห้า ถือว่าเป็นจุดที่เคลียร์คลิปดีแล้ว สามจุดห้า เอ้ย สามจุดห้า วิ นี่คือเหมือนเรามีมินาโตะครับแต่ damage เยอะอ่ะอืม อันนี้นะครับพันพันสามไม่ต้องกลัวครับเราเนี่ยผมหันหน้าหนีเลยนะ คือเราสบายใจได้นะสบายใจได้เฮ้ยเสียวเสียว โอ้ยสบายใจสบายใจ โอ้ยเจียวโตยผมรู้ผมรู้ ผมรู้ผมรู้ ผมรู้จริง ไม่ใช่มุกปะเนี่ย ตอนนี้เราสบายใจละ <coughs> ว่าตัวบินจะไม่มาละ <coughs> จนกว่าจะถึงเวฟ นั่นแหละผมไม่ได้ลืมกัน เพราะว่าตั้งแต่เราวางตัวตรงนี้ครบใช่ไหมเราจะเล่นไปถึงเวฟสามสิบได้สบายแล้ว ประมาณถึงเวฟสามสิบเป๊ะเนี่ย เราควรจะบัฟได้แล้วนะ อ่า แต่ตอนนี้ยังยังไม่ต้องบัฟอะไรไม่จำเป็น เราเนี่ยเรามาใส่ตรงนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องกลัวนะดูเอ็กคานอเราตรงนี้สามพันห้าเอ้ยสามเออสามพันห้า ถ้าคุณกลัวคุณก็อัพเลยไม่คือมันมันไม่ได้เสียอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วตังค์เพราะเราเรามีตังค์เหลือไหมเมื่อกี้ถ้าผมผมไม่อัพถ้าผมอัพผมก็ยังมีตังค์นะเพราะตาหน้ามันก็ขึ้นตังค์ใหม่ให้ อ่า เนี่ยคุณก็อัพไปเรื่อยๆแล้วก็รอเนี่ย <coughs> มันไม่ได้ยากแล้วที่เหลือมันสบายๆเนี่ยตัวเลือดเลือดพวกนี้มันก็เบานิดเดียว ไม่ได้ยากเอาลูเกียมาแทนหนวดดำก็ได้นะ แต่ลูเกียต้องผมแนะนำให้ตั้งแบบว่า ตั้งแบบเนี้ย ตั้งแบบเนี้ย แต่ผมว่าลูเกียไม่ดีอ่ะผมเลยไม่ได้ทำ ต้องทำก็ได้ลูเกียเรามีหนวดดำก็พอละ เดี๋ยวนี้มันมีโหมด Extreme แล้ว แป๊บๆก็ฟาร์ม ไอ ตัวพวกนั้นครบแล้ว <coughs> ตอนนี้ผมเหลือรออัปเดตใหม่เนี่ย อยากอยากได้ละไอเฟเมอร์ไทเกอร์ชื่ออะไรวะ เลนโกคุอ่ะอ่านั่นแหละนั่นแหละอ่าตอนนี้เราครบแล้วใช่ไหม เราอาจจะคิดว่าเอ้ย damage ไม่เท่ากันใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราให้มันเท่ากันตอนนี้แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ damage มันเยอะอยู่แล้วเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อ่ะตอนนี้เรา <coughs> ไอ้คานอเนี่ยหกร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันได้ดีก็คือต้องแปดร้อย แปดร้อยขึ้นมีหกมีแปดตัวก็แปดแปดหกสิบสี่ก็คือต้องใช้ประมาณหกพันสี่นั่นเองถึงไอ้คานอจะได้แบบว่า ดีอะไรเนี่ยแล้วก็วางตรงนี้เลยสองสองเดี๋ยวไปนึง ให้ผมวางโบลี่ก่อน โมมากเลย นี่ระวางนี้อ่า อ่าสวย อ่าสวยที่เหลือเราอัพใส่เลย โบลี่เนี่ยตัวประมาณละสี่พันได้นะผมเดานะ ห้าพันละมั้ง อ่ะดูดูดูห้าพันนะปั๊บอ่ะตัวละสี่พันจริงละ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดอ่ะสวย สวย เหนื่อย ผมแนะนำนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมวง ได้ไหมสวย คนเดียวด้วยอ๋อไม่ต้องคุยกันเลยแล้ว ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ถึงอ่ะคุณทำทำแบบผมอ่ะดูนะครับแล้วระยะห่างปึ๊บอ่ะอะไรดูด้วยตาปึ๊บกด ถึงนะถึงแม้ว่ามันจะดูขอบขอบก็ตามมันถึงมันถึงอยู่แล้ว แล้วเราก็วางบัฟบัฟบนอ่ะเออช่างมันเถอะค่อยก็วางไม่ต้องรีบ เออจริงๆผมต้องวางถอยหลังมาอีกนะเพราะว่ามันจะได้โดนสี่ตัวแต่ไม่เป็นไร ถ้ามันมันมีวิธีที่จะทำให้เราวางสองตัวเฮ้ยวาง ERWIN สองตัวแบบว่าได้ดีเลย <coughs> อ่ะตอนนี้ตังเราเหลือแล้วแล้วก็ไปใส่ ตัวเนี้ยอ่าดีดี อัพเต็มมันก็ได้ครับตังเหลือ ไม่ต้องไม่ต้องปรับร้านก็ได้เพราะถ้าถ้าเราจะปรับร้านอะ เอาให้ตรงเนี้ยปรับร้านดีสุดละ ก็ตรงเนี้ยปรับร้านสามจุดห้าพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรมัน อ่ะ อ่ะเปิด ปึ๊บ อนุวัตอ่ะไม่ใช่ โอเคไป คือได้ประมาณสี่ตัวนะเพราะว่าถ้าตัวตัวที่หกอ่ะผมว่าน่าจะเลยนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวดู น่าจริงๆมันอ่าได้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 เดี๋ยว ขอโทษครับผมพูดผิด อ่าอย่างนี้สวยละอ่ะเห็นไหมแล้วก็อีกทีก็วางข้างหลังข้างหลังสุดเลย สวย อันนี้คือจะได้บัฟแล้วนะฮะอ่ะตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองอ่ะ ปึ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้ต่อ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ไม่ไม่ไม่ใช่บัฟแถวนะฮะอ่ะหนึ่งสอง อ่ะไม่โดนโบลี่ไม่เป็นไร เอ้ยโดนแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรสมมติว่ามันไม่โดนก็ได้เรามาบัฟตรงนี้ก็ได้ บัฟตรงนี้ก็ตรงนี้สองตรงนี้สองไม่ไม่ใช่บัฟ เรียงนะฮะ เดี๋ยวไปหนึ่งวางหนวดดำก่อนเดี๋ยวค่อยโม หนวดดำนี่ผมผมไม่ได้อัพเต็มนะเพราะว่า ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวนะผมว่าไม่จำเป็นต้องอัพมันมาเอาแค่ว่าให้มัน slow ไม่ได้คิดว่า มันต้องดีนะมันต้องจ้าบอะไรอย่างงี้ อ่ะ เราแค่อัพให้ให้มันให้มันอยู่เพื่อมัน slow ต้องปรับร้านนะฮะดำไม่ปรับร้านก็ไม่ไม่ดี ตีพวกมัน slow หน่อยเว้ยหา ที่ผมมาวางแถวๆนี้เพราะว่าเผื่อมีตัวหลุดนะฮะ จริงๆคุณไปวางข้างหน้าให้หมดเลยก็ได้ แต่มันเป็นสไตล์แต่ละคนเลย เนี่ยไม่ต้องกลัวนะเนี่ยดูนะปึ๊บเอคอนอตรงนี้ปรับปรับตายหมดยังไม่ถึงเลย อ่ะตรงนี้ ตอนนี้วางกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอ่ะอ่ะ มาวางข้างหน้าให้มันแบบ slow หน่อย หกหกหกอ่ะ ตัวท้ายตัวท้ายตรงนี้อ่ะ แต่ถ้าวางของบทธรรมดาเดี๋ยววางอีกแบบนึง ปึ๊บ อ่าสวย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเองเหรอวะเดี๋ยว พอแปดแล้วอ่า ที่ก็ไม่ไม่เหลือแล้วละอ่าได้เวลาโม <coughs> ก็หนึ่งนะครับ บัฟวน นับนะฮะตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สามตัวนี้ตัวที่สี่ หนึ่งสองสามสี่หรือจะนับยังไงก็ได้แต่ผมนับแบบนี้ผมถนัด หนึ่งสองสามสี่อ่ะ ก็จะแล้วครับ ไปเรากดบัฟตัวแรกปุ๊บอ่ะรอนั่งนั่งรอนับห้าวิหรือสิบวิก็ได้หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าอ่ะครบห้ายังครบแล้วแหละแล้วเราก็กดหนึ่ง กดเนี่ยหนึ่งไงเรากดบัฟหนึ่งไปแล้วมันกดสามต่อ กดสามปั๊บ อืม จริงๆแล้วแปลว่าหนึ่งสองสามสี่ก็ได้แต่ผมถนัดแบบนี้ผมจะเรียกตรงนี้ว่าสามนะ อ่ะสามหนึ่งสองสามสี่ นี่ตัวที่สามอ่ะรอ อ่ะบัฟหายเราตกที่สองหนึ่งสามสองสี่เราจำไม่แค่ว่าเรากดแบบนี้อ่ะตัวที่สองมาปั๊บสวย สองแล้วก็รอ เดี๋ยว buff เดี๋ยวไม่เดี๋ยว buff มันจะขึ้นแค่สองตัวนี้ อ่ะรอรอ buff บนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดู ตอนนี้ไม่ได้ buff ก็จริง เดี๋ยวเราจะย้ายมาทีหลัง เนี่ยเห็นไหม buff จะขึ้นแค่สองตัว ก็ก็คือถ้า buff ขึ้นฝั่งไหนอ่ะแสดงว่าเราทำถูก ถ้า buff ขึ้นฝั่งฝั่งเนี้ยแสดงว่า ไม่ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้แหละที่สามารถกด buff ได้ อ่า หนึ่งสามสองสี่เห็นไหมเดี๋ยวตัวบินมาปุ๊บมันก็ตายเพราะเรา buff พอดี คาดคะเนไว้หมดแหละ ที่ผมวางแถวนี้จริงๆเราเราต้องวางตรงนี้นะ ผมว่า อ่ะ ปุ๊บต้องวาง ERWIN เนี่ยตรงกลางๆหน่อยเพราะว่าพอวางตรงเนี้ยใช่ไหมครับ มัน มันไม่ถึงไอ้คานอตรงนี้ อ่ะ get ปะ อ่าโอเค ทีนี้ก็ wave ถึงสี่สิบแน่นอน รับรองว่าสี่สิบชัวร์ ถ้ามี ในโดนได้ สี่สิบแหละผมว่า อ่ะเห็นไหม buff ขึ้นฝั่งนี้ปุ๊บ อ่ะตัวไหนเราก็เราก็กดแล้วแหละ อ่ะตัวนี้ปุ๊บ เราไม่ต้องมานั่งกดเรียงทีละตัวแบบว่าหนึ่งสองสามอะไรอย่างงี้ อ่ะแบบนี้ buff บนไปเรื่อยๆเราก็นั่งโม้กับเพื่อนแล้วก็ได้นี่สมมติเราไปดูหนังอะไรเนี่ย เราแค่เหลือบตามาดูแป๊บนึงแล้วก็ เอ้ย ถ้า buff หายเนี่ย พี่สังเกต buff หายนะ อ่าปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวนึง เนี่ย buff หาย หายไปกี่นาทีวะ อืม ปุ๊บ ถ้า buff หายคือตรงนี้จะหาย อ่ะปุ๊บคือเราต้อง buff ตัวตัวต่อไปละ อ่ะกดปุ๊บ buff อ่า ถูกต้อง นี่คือวิธีที่ถูกนะครับ หนึ่งสามสองสี่อ่ะสี่กดไปแล้ว ตัวต่อไปตัวอะไรตัวหนึ่ง ปุ๊บแล้วกด buff อ่ะ สวย สวยอย่างนี้เรียกสวย หนึ่งสามสองสี่หรือว่าหนึ่งสองสามสี่ หรือว่าวางตรงนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่อ่ะ ได้สามสิบแล้ว สบายใจ เมื่อกี้เรากดอะไรไปหนึ่งสามสองสี่ หรือว่านับหนึ่งสองสามสี่ไว้ก็ได้นะ ตรงนี้หนึ่งนี่สองนี่สามนี่สี่คือผมถนัดเมื่อกี้นะหนึ่งสองสามสี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเนี่ยพวกนี้ตามตามตามหมดอยู่แล้ว เพราะว่าโบลี่เราก็ ไม่ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะชิบหายแล้วไม่ได้ buff สวัสดีอย่างนี้ อ่าผมไม่ได้ buff ไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ไหม wave สามสิบคือต้อง buff นะ อ่าสวย ถ้า buff นี่คือตายอยู่แล้ว เพราะมันตีหมื่นหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวประมาณ wave สี่สิบมันก็ ตีสักสองหมื่นแล้วแหละ แนะนำให้คนที่เล่น ERWIN นะฮะ คน เวล คนให้ ERWIN ด้วยประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบนะครับ เนี่ยตังตังมันจะพอแน่นอนครับ wave สี่สิบเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยใส่ ใส่ Death Note อ่ะถ้าคุณกลัวใช่ไหมคุณคุณก็วาง Death Note ได้เลย ตรงอ่ะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ ระวังไว้ก่อนสี่ตัวนะ ผมขี้เกียจมาอัพทีหลังอะไรเงี้ย อ่ะ อาจจะทัน เอ้ย แสดงว่ามันก็โดนแค่ตรงนี้ อ่า ใช่ครับ มันจะโดนแค่ตัวนี้กับตัวนี้ แต่คุณรู้ได้ไหมครับว่า แป๊บนึง รอมันก่อนนะ <coughs> เพราะว่า เพราะว่าการบัฟวนแบบ แบบที่ผมพูดนั่นแหละ มันทำให้คุณนั้น บัฟได้โดนทุกตัวนี่ โดนตัวนี้ ปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราวางเอ็กคานอไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็กคานอไว้ตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราบัฟ ถ้าเราบัฟตัวสามปุ๊บใช่ไหม บัฟตัวที่สาม มันก็จะโดนฝั่งนี้ เห็นไหม อ่ะ ปึ๊บ สี่ ตัวที่สี่ไปปุ๊บ เห็นไหม ฝั่งนี้โดนบัฟ แต่ฝั่งนี้จะไม่โดน เดี๋ยวฝั่งนี้บัฟจะหาย เพราะว่าฝั่งนี้ไม่โดนบัฟ อ่า ปึ๊บ ตัวสอง เอาตัวหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหม กด กดไป กดละ กดไป ปั๊บ อ่ะ ตัวนี้ก็ ก็จะไม่โดนบัฟ แต่ตัวนี้โดน คือเรากดสลับแบบเนี้ย มันจะโดนทั้งสองฝ่าย แต่มันจะมีวิธีนึงก็คือกดแบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แต่วิธีเนี้ย บัฟอาจจะหายได้ เข้าใจไหม แต่ถ้าเรากดแบบเนี้ย คือบัฟจะอยู่ตลอด บัฟจะอยู่ก็ต่อเมื่อเรามากด แต่ถ้าเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ บัฟอาจจะหายได้ เพราะเรากดตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้สอง ตัวนี้สาม ตัวนี้สี่ มันดีเลย์นะ ผมว่า มันช้าไป มันช้าไปสำหรับผมนะ กว่ากว่ามันจะวนมาถึงใช่ไหมครับ สิบปีครับ มันกว่ามันจะวนมาถึง สิบปี เราขี้ไหลแล้ว ยังไม่มาเลย อ่ะ วิธี buff ก็ไม่มีแล้ว ส่วนมากเราจะเจอพวก buff แบบว่า buff แถวครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หก ระวังโรบี้ลิงก็ได้นะฮะเนี่ย นะ วางโรบี้ลิงก็ได้ มันวางได้แปดตัว แต่มันขายไม่ได้นะ ถ้าเราจะวางเล่นก็ดูดีๆนะ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม เรา buff ตัวนี้ก็ไม่โดน ตัวนี้ก็ยังไม่โดน buff อ่ะ เดี๋ยวใหม่ อ่ะ เราเราวางเดนโนตรงนี้นะ สาม อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวกดตัวที่สามต่อ ปึ๊บ อ่ะ ตัวแรกก็ไม่โดน เฮ้ย อ่ะ ปึ๊บ กดตรงนี้ เนี่ยผมทำให้ damage หายไปแล้วใช่ไหม มันถึงสี่สิบไปแล้ว อืม ตัวนี้ก็ พอเรากดฝั่งนี้ปึ๊บ ตัวนี้ก็ไม่โดน แต่โดน Death Note เห็นไหม สังเกตได้ว่า Death Note buff จะไม่หาย พอเรามากดฝั่งนี้ปุ๊บ Death Note ก็ buff ไม่หาย แต่ถ้าเรากดฝั่งนี้ทั้งสองครั้ง โดยที่ไม่ได้กดฝั่งนี้ในครั้งที่สอง buff จะหายไป อ่ะสี่ปึ๊บ buff จะไม่มีวันหายก็ต่อเมื่อถ้าเราอยู่ประมาณ สมมติว่าคุณเล่นหุ่นยนต์ไปด้วยใช่ไหมแล้วคุณก็แบบว่า ขี้เกียจมานั่งดูอะไรเงี้ยอยากตีอยากเอา damage ว่ะ คุณก็ตีแต่เวลาคุณตีอ่ะ คุณก็นับประมาณ สิบสี่วิหรือสิบห้าก็ได้แต่สิบห้ามันอาจจะพลาดได้นะเพราะคุณมัวติดลมตีอ่ะ คุณก็นับหนึ่งสองสามเพราะว่าเมทัลไนท์ตีครั้งหนึ่งเท่ากับวิหนึ่งก็จะไหมถ้าเราตีไปครั้งหนึ่งแล้วก็นับวิหนึ่งอ่า นั่นแหละแล้วเราสมมติเราตีสิบห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบห้าปุ๊บเราก็วิ่งกลับมาดูคือ buff หายแน่ๆยังไง buff ก็หาย แล้วเราก็กด มากด buff อย่างนี้เวลาเล่นกับเพื่อนทำแบบนี้เหรอครับ สบายใจได้ อืมอันนี้จะได้สี่สิบแล้วเห็นไหมครับ เพราะเรามี buff จับอย่างผมนั่นเองสุดยอด นี่ก็กดตัวที่สี่ สังเกตได้ว่า buff จะไม่หาย buff จะหายก็ต่อเมื่อวนรอบใหม่ก็คือ ก็คือ buff จะหายตอนที่เรามากดตัวที่สามแล้วก็ buff ฝั่งนี้จะหายตอนเรามากดตัวที่สาม buff ฝั่งนี้จะหายก็ต่อเมื่อเรากดตัวที่สี่ เข้าใจไหมครับ นี่ นี่ตัวที่สองจะหายอ่ะตัวที่สอง เห็นไหมถ้าเรากดตัวที่หนึ่งปุ๊บ buff มาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็ตายแล้ว มันจะไม่ไหวตรง ตัวแอร์ เดี๋ยวตัวเราไหวแล้วว่าเรามีไอเนี้ยเจนโนต เดี๋ยวตรงนี้ก็จะตายเพราะว่ามีเอสคานอล รอกันนะมันตีช้าห้าวิอ่ะให้มันตาย เห็นไหมเลือดไหลเป็นน้ำเลยฮะ น้ำมา ปึ๊บ ไม่พูดดีกว่า ไอ้คน อ่ะเรากดตัวที่สามไปแล้วตัวที่สองก็ได้ แต่แต่ผมเรียกว่าตัวที่สามหนึ่งสาม หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่กดตัวที่สองพูดผิด อ่ะ buff ต่อ เดี๋ยว buff หายได้นะถ้าเราไม่กด buff เราต้องกดตลอดเลย buff หายแค่แป๊บเดียวสองวิก็ได้แต่เราแค่มากดทัน ไม่เกินไม่เกินห้าวินะถ้ายี่สิบใช่ไหมครับมันก็จะ สวยนะแบบนี้สวยนะแบบนี้ อ่ะเราก็ไป buff ต่อ เออ จบที่เว็บสี่สิบ เดโนจะไม่ได้ใช้ สวย ไม่เป็นไรครับถือว่าแบบนี้ก็ได้แล้วนะ ทีแรกก็ได้เว็บสี่สิบแล้วแต่ถ้าคุณเล่นใช้เดโนใช่ไหมครับคือมันจะได้ประมาณสี่สิบห้านะ ผมไม่ได้โม้ไงมันเลยเป็นแบบนี้ ถ้าคุณกดใช่ไหมครับมันจะได้ประมาณสี่สิบห้า ห้าสิบ ผมว่ามันยากนะ มันมีคนโม้ให้ผมฟังคือมันได้ห้าสิบผมว่ามันมันโม้อะ ก็นี่นะครับ วิธีเล่น Infinity Mode แบบ Extreme โอเค จบเป็นแค่นี้ครับ เซต เซตนี้เลยนะครับ ตามผมเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนี้ แบบนี้คือชัวร์ชัวร์แน่ เราไม่ต้องกด เรา เราไม่ต้องกดแบบว่า ไม่ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด ไม่ skip อะคือเรากด auto skip ได้เลย เห็นไหมเราสบายใจ อ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนี่ สำหรับใครที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ ถ้าโดนใจ กด subscribe สำหรับวันนี้ ผม ขอตัวลาไปก่อนผม บ๊ายบาย วู้ฮู้